สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ในบริเวณของบ้านอนาพิตกเศรษฐีแล้วนะคะ เราจะมาชมส่วนต่างๆของบ้านอนาพิตกเศรษฐีว่ามีลักษณะอย่างไรนะคะ แล้วก็มีอะไรบ้างในการเป็นส่วนสำคัญ จากที่เราได้เห็นนะคะ เราได้เห็นสถูปในการสร้างขึ้นนะคะ ก็จะเป็นห้องเล็กๆนะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าวัฒนธรรมอินเดียในการสร้างแบบนี้เนี่ยนะคะ ในสมัยแต่เดิมนั้นมีอะไรแล้วก็เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าบ้านอนาพิตกเศรษฐีกันนะ เรามาต่อนะคะ นี่คือหน้าบ้านของอนาพิตกเศรษฐี การที่เราขึ้นมาหน้าบ้านเราจะเห็นบันไดขนาดใหญ่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะ วงกลมตัดครึ่งนะคะ ประมาณ2ขั้น และหลังจากนั้นนะก็จะเป็นบันไดแบบอินเดียโบราณนะคะ เป็นบันไดอินเดียขนาดใหญ่นะคะ ที่สร้างด้วยหินเก่านั่นเองนะคะ เมื่อเราได้ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเนินสูงขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่นี่นะคะ เป็นปฐมเหตุของการกำเนิดเทวดานะคะ เทวดาจะประจำอยู่หน้าบ้านอนาพิตกเศรษฐีหรืออยู่ในตัวเรือนหรืออาจจะเป็นประตูหน้าบ้านนะคะ ท่านมาประจำอยู่ที่นี่เพื่อดูแลปกปักรักษาที่บ้านนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็เลยได้รับรู้ว่าแต่ละบ้านนั้นมีเทวดารักษาอยู่จริงนะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าที่เก็บสมบัติเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ เพราะว่าเมื่อเข้ามาในฐานนะคะ เราจะเห็นถึง ห้องในการเก็บสมบัติของอนาพิตกเศรษฐีเดี๋ยวเราจะมาอธิษฐานนะคะท่านผู้ชม นะคะ ก็จะเป็นบันไดขึ้นบันไดลง มากมายเหลือเกินนะคะ นี่ค่ะ โอ้สูงมากเนาะ ค่ะ นี่คือ ถือว่าเป็นขุมสมบัตินะคะ เป็นสถานที่เก็บสมบัติของอนาพิตกเศรษฐีนะคะ เพราะว่าเวลาท่านได้ทรัพย์สมบัติมาก็จะเป็นห้องสำหรับการเก็บสมบัติของท่านนั่นเองมากมายเหลือเกินนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ นะคะ ใต้บ้านหรืออะไรก็ได้นะ แล้วทีนี้ อ๋อ วิกาส เดี๋ยวเราจะไป เดินไปฝั่งทางโน้นนะคะ สวัสดีค่ะ
Gitu.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านบนของบ้านท่านอนาพิตกเศรษฐีนะ เรา อาจารย์ไม่กล้าไปทางโน้นเพราะว่ากลัวความสูงของตัวนี้นะไม่รู้จะเดินไปตรงไหนดีเพื่อที่จะขึ้นไปจุดสูงสุดของบ้านอนาพิตกเศรษฐีวิกกี้สามารถพาไปที่โน้นได้ไหม
ได้ได้
ได้ใช่ไหมพี่ก็อาเจ้ไปยังคะ
ได้
ไปมาแล้วค่ะ
เอาไปมาแล้วเหรอด้านบนนะคะไป you stop ก่อน you stop วิดีโอก่อน
कैसे वो?
ไปทาง